อาโมจินเยล อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา โกซิลคอลลาเจน Q10 จากมาร์คอัพ เครื่องดื่มแห่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงคลิปพันหน้าครับตอนนี้ต้องยืนอยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัดตากครับท่านผู้ชมครับและที่มาที่นี่ครับก็เหมือนเคยครับมีจดหมายมาหาต้องครับนี่ครับจากคุณสวงนะฮะเขาบอกว่าเขาสามารถ ใช้มือเปล่า ดึงตะปูออกมาได้ครับเดี๋ยวเราไปตามหาคุณสวงพร้อมกับต้องเลยดีกว่าครับผมไปเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ลุงสวงก็ยืนอยู่ข้างๆต้องแล้วครับผมสวัสดีครับลุงครับสวัสดีครับโอ้ยลุงสวงนะครับ
ครับสวัสดีครับ สวงครับ
อสวงนะฮะนี่ฮะลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ 70 ปีครับ
70นะลุงนะ
ครับ
ลุงบอกว่าลุงจะมาดึงตะปูด้วยมือเปล่านะครับลุง
ครับผมตะปูสามตอกครึ่งตัวแล้วก็ใช้มือเปล่าดึงไม่ใช้ค้อนใช้คีม
ตะปู3คือตะปู3นิ้ว
ครับผม
นะฮะ
ครับ
แล้วก็ตอกลงไปครึ่งตัว
ครับ
แล้วใช้มือดึงเลย
ครับ
อันนี้ตะปูที่ลุงว่านะตะปู3นิ้วนะครับนี่นะอ่ะลองเลยครับลุงครับไหวนะไม่ต้องตอบอะไรทั้งสิ้นซัดเลยครับ นี่นะฮะลองจับดูก่อนนะลุงนะแน่น นี่ท่านผู้ชม แน่นนะเอาละครับคุณลุงเชิญเลยครับคุณลุงสวงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลุง เหยียบลงไปก่อนนะลุงนะเหยียบลงไปก่อนแล้ว เอ้ยดึงออกมาครับท่านผู้ชมครับเอาละก็จริงอย่างที่แกบอกนะมือเปล่าดึงนะครับแต่ตะกี้เรียกว่ามีเทคนิคนิดนึงป่ะลุงนะ
ครับผม
คือการใช้เท้าเหยียบลงไป
ครับ
นะเพื่ออะไรลุงเหยียบเพื่ออะไร
เพื่อมันจะได้จับได้ไงถ้างี้มันจับไม่ได้
ภูมิปัญญาล้วนๆครับเอาละครับท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้ครับลุงสวงนะครับเอาเทคนิคอะไรแบบนี้มาฝากเราครับต้องมีของมอบให้ครับ เสื้อเกมพันหน้าครับลุงครับรับไปเลยครับโอ้ไม่ต้องให้ครับลุงครับนะฮะและรับไปอีก 3,000 บาทครับจากเกมพันหน้าเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องและคุณลุงสวงลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
พบแก๊งแม่เหมียวต่อเลยครับคุณแดนนี่คุณกอบโชค
สวัสดีครับ เนี่ยหลายๆคนก็มาใช้ทางรายการของเรานะครับเป็นช่องทางเพื่อบอกต่อกันไปว่า
นำเสนอ
นำเสนอว่าเฮ้ยผมแบบ
มีความสามารถ
มีความสามารถนะแบบ
จ้างผมสักที
จ้าง
จ้างผมสักที
คำนี้ถูกต้องจ้างผมสักที
ผมประกอบอาชีพนะครับ
ครับ ผมมีความสามารถนะโชว์งานไหนก็ได้นะอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ปากิ๊กทำไมฮะ
อะไรฮะ
อันนี้เป็นของสำหรับวันนี้ครับ
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็นเรื่องราวของอีเมล
ครับ
สวัสดีครับรายการเกมพันหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ดิฉันชื่อบุษรินเกิดพร้อมค่ะ
ผู้หญิงนะสิบุษริน
ผู้หญิงครับ
เรียนอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์อยากจะมาขอโชว์ตีกลองศึก
แต่นี่เป็นผู้หญิงเหรอ
เป็นผู้หญิงครับ
โอ้โหน้องๆ
เฮ้ย
ทำไมก็ถึงอยากจะโชว์แล้วคุณไปดูป่ะ
ไปดูมาครับ
ผู้หญิง
เป็นนางรำเลยครับ
เหรอหน้าตา
สวยงามครับ
นั่นไง
นั่นไง
นั่นไงแล้วเด็กๆมันจะไปฝึกตีกลองทำไมอ่ะ
ฉีกออกไป กับความสามารถของเขา
แสดงว่าน้องนี่มีคนมาจ้างไอ้ไปตีโชว์กองศึกนี่เยอะ
ไม่มีเลย
ไม่มีครับ
นี่คือเขาเรียนรำมาไงพี่
เดี๋ยวก่อนเรียนรำมาไปฝึกตีกลองเพื่อให้คนมาจ้างแล้วมีคนจ้างหรือยัง
ยังเลยครับ
นั่นไง
ก็นี่ไง
เวทีนี้
เป็นที่ที่เขาบอกว่าอยากจะมาบอกว่า ตีเป็นแล้ว
โชว์ได้แล้ว
มาออกรายการเพื่อโชว์ให้ดูว่าพี่คะหนูทำได้แล้วค่ะ
จ้างหนูสักที
โอเคไปจัดไปเอามา
ขอออกมาเลยนะครับ
นี่พบกับน้องโบและเพื่อนๆครับ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ที่ผมได้คุยด้วยหัวหน้าทีมก็น้องเขานะครับน้องโบเลยครับ
เนี่ยน้องโบ น้องโบน้องโบเป็นอย่างนี้นานแล้วยังคะ อายุเท่าไหร่ปีนี้อายุเท่าไหร่
22ค่ะ
22แล้วเรียนอะไรคะหนูเรียนนาฏศิลป์
ใช่ค่ะเรียนรำไทย
เรียนรำไทยอ๋อ
นางรำ
แล้วคือจริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับการตีกลองศึกเลยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ไม่เกี่ยวเลยและนี่เป็นทีมเดียวกับเราทั้งหมด
ใช่ค่ะทีมเดียวกันเลย
เพื่อนๆไหม
เพื่อนๆเลยค่ะเรียนมา
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันทุกคนเลยเหรอ
ใช่
อ๋อหนูชื่อ
โบ
เพื่อน
ชื่อหม่อนค่ะ
หม่อนหนูล่ะคะ
กิฟค่ะ
น้องกิฟ ตาล่างนี่เขียนใช่ไหมเขียนใช่ไหมไม่ได้ไปสักถาวรนะครับไม่ได้สักถาวรนะเขียนตาดำไปไหมตาเขียนดำนะ
อยากตาโตค่ะ
อยากตาโตเหรออายุเท่าไหร่
20ค่ะ
20เหมือนกัน20เหมือนกัน ทำอะไรป๋า ดูคนนี้ดูคนนี้ เป็นตัวอะไรเนี่ย นาฏศิลป์เรียนอะไรเรียนลิงใช่ไหมเรียนลิง
ตัวนางค่ะ
หนูเป็นตัวนางเหรอ ชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
น้ำค้างค่ะ
มีถือฟักทองมาด้วยทำไมคะนี่อะไรนี่อะไร
อันนี้ไม้ตีหมู
ไม้อะไรนะ
ไม้ตีหมูเหรอมงอ๋อไอ้ท้องใหญ่ๆใช่ไหมอ๋อ ชื่ออะไรเราชื่ออะไร
ชื่อออยค่ะ
น้องออยดัดนานยังฟัน
นานแล้วค่ะ
นานแล้วนะนี่ดัดกี่ปีแล้ว
5แล้ว
5 ปีแล้ว
5 ปีเหรอ
อ่ะไปอยู่ตรงนี้ โอ้โหเอามาหนูชื่ออะไรคะ
เฟิร์นค่ะ
หนูเฟิร์นหนูล่ะอุ้ยนี่หน้าเหมือนลูกวาดเลยนะ
เนียนเนียนเนียน
พี่ครับนอนตะแคงบ่อยนะเราเนี่ยจริงๆเนี่ยหน้ายาวเนี่ยใช่ไหมล่ะชื่ออะไรนะหนูชื่ออะไรลูก
หม่อนค่ะ
หม่อน
หม่อน
โอเคหนูชื่ออะไรลูก
ชื่อแอนค่ะ
แอนกลัวเหรอกลัวหรืออะไร
หน้าเขาตกใจอย่างเงี้ยพี่
หน้าตาหนูแบบว่าเหมือนไม่สบายใจเลยทุกอย่างเลย
ตาโตตาโต
เป็นไรอายุอะไรอายุอะไร
20ค่ะ
20นะมีแฟนยัง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะในนี้ใครฮอตที่สุด เอามอง เฮ้ยมองเหมือนจะเข้าสิงในนี้ใครฮอตที่สุด ว่าน่าจะคนนี้นะเนี่ยดูสิ
สองคนที่เขาฮอตพี่ตอนที่ผมไปดูที่นาฏศิลป์เขามีช่วง relax ของเขาด้วยนะจัดให้อาดูหน่อยลูก
สองคนเนี่ย
ดูโอ้
เอ้ยมาดนตรี
ลูกทุ่ง
พอแล้วเฮ้ยพอแล้วเฮ้ย เฮ้ยนี่ยังมันอยู่เลย เฮ้ย ไม่ได้เว้ยเฮ้ยแต่นี่ใช้ได้เว้ย เอาละทำไมถึงไม่ไปเลือกที่จะโชว์กลองศึกธรรมดาเรามีงานกันอยู่แล้วไหมมีงานกันอยู่แล้วไหม งานจ้างเขาไปลำอย่างนี้ใช่ไหมโอเคโอเคแล้วกลองเนี่ยกลอง
ยังไม่เคยออกงานเลยค่ะ
เป็นไง
ตั้งใจจะมาออกวันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เพื่อ
จะได้มีงานเยอะๆค่ะ
พี่ได้ยินอย่าง มาออกงานนี้มาออกวันนี้เพื่อจะได้มีงานเยอะๆโอเควันนี้เดี๋ยวมาโชว์นะ ซ้อมนานไหม
นานค่ะ
ซ้อมมานาน
ตั้งใจเลยใช่ไหมตั้งใจเลยใช่ไหมงานนี้
โอเคเอาเป็นว่าวันนี้สิ่งของที่เขาน้องก็จะมาโชว์แหละ
ครับ
ว่างั้นแต่ว่าอย่างที่บอกเราต้องมีความสามารถและต้องมีของที่อยากได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
มีอยากได้อะไรอยากได้อะไรลูก
อยากได้กองตุ๊กค่ะ
ฮะ
กองตุ๊ก
เดี๋ยวอะไรกองตุ๊กเหรอ
ค่ะกองตุ๊ก
กองตุ๊กพี่มีกองติ๊กใช้ได้ไหม ตีเนี่ยไอ้ที่ดังทุกครั้งนะตีแล้วร้องทุกครั้งนะ
ดังเพี้ย
กองตุ๊กคือไงลูก
กองตุ๊กก็เหมือนกองชาตรีค่ะของทางภาคใต้ที่เวลาลำโนราเนี่ยจะมี
ใบแค่ไหนใบเล็กใบใหญ่
ใบประมาณนี้ค่ะ
ใบเล็ก
ใช่
ใบเล็กใช่ไหมใบเล็กกองใบเล็กเรามี โอเคนะไม่ต้องโชว์หรอกถ้าขอแค่นี้ไม่ต้องโชว์
ไปเลย
อันนี้ใบละ 16,000 อันนี้ 16,000
ไม่ใช่อันนี้
แค่นี้ใบแค่นี้ไอ้กอบเอามือไปเลยวัดมือน้องเข้าไปวัดมือน้องเข้าไป
ไปเลย
ไปแล้วไปเอามาไปเอามาเอาแค่นี้นะเอาแค่นี้เลยนะเอามาเลยเอามาเอามา แค่นี้แค่นี้โอเคมาดูดิได้ อ้าวติดกันอ้าว
พอดีเป๊ะ
เว้ย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูโชว์กันเลยนะถ้าเกิดได้ต่ำกว่า70คะแนนนู่นนะครับแบงค์เหมือนเดิมมอบไปอีก 3,000 บาทด้วยนะครับ ไปพบโชว์น้องๆกันเลยครับกองศึกครับ โอ้โหตี โอ้โห slow motion โอ้โห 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 ไม่น่าเชื่อโอ้โหดูคนรับแอคดูคนรับแอคหน้าแตกแล้ว เราก็เคยดูแบบว่าเขา กลุ่มผู้ชายนะมาโชว์ตีกลองศึกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่วันนี้
แข็งแรงแต่นี่ผู้หญิงนี่
เป็นการผสมผสาน
ครับ
อ่ะโอเคสิ่งของที่น้องขอมาเนี่ยเป็นกลองตุ๊กนะครับอันใบเล็กๆนะฮะเสียงออกจะแหลมๆหน่อยนะครับมูลค่า 16,000 บาทได้หรือไม่ได้อยู่ที่พวกเราครับเชิญลงคะแนนครับ
เชิญครับ
ดูแล้วรู้สึกว่ามันมีพลังแล้วก็สนุกด้วยครบรสเลยให้
ผู้หญิงก็ถือว่าแปลกดีก็มีความเข้มแข็งแล้วก็นุ่มนวลค่ะที่สำคัญสนุกด้วยค่ะ
ให้ครับเพราะว่าเป็นการแสดงที่เป๊ะมากครับทุกคนเพียบพร้อมเลยครับ
ให้แน่นอนครับรักษาวัฒนธรรมไทยครับ
ก็ให้นะคะเพราะว่าเห็นความฮึกเหิมและความตั้งใจของน้องๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ
ก็น่ารักดีนะครับแปลกๆดีแข็งแรงนะฮะแต่ดูอ่อนช้อย แข็งนอกแต่นุ่มในให้ครับ
ให้ครับให้ครับให้เพราะเขาเก่งครับให้ครับเพราะเขาสวยครับ
ให้ครับเพราะพี่เขา work มากครับ
ให้ค่ะเพราะพี่เขาโชว์อลังการมากค่ะ
ให้ค่ะเพราะพี่เขาโชว์ดีมากค่ะ
คณะกรรมการของเรา ลงคะแนนกันเรียบร้อยแล้วนะฮะการโชว์ของทีมน้องๆก็ทีมตะเบงมานนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะน้องมาโชว์วันนี้สิ่งของที่ขอเป็นกองตุ๊กที่เห็นอยู่ตรงนี้มูลค่า 16,000 บาทแต่นอกเหนือกว่านั้นคืออยากจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านว่าน้องมีรับงานเพิ่มได้แล้วนะครับ โอเคคะแนนต้องได้เกินกว่า
70
คะแนนขึ้นไปนะครับถึงจะได้กองตุ๊กนะโอเคคะแนนที่ทีมตะเบงมานทำได้คือ100 คะแนนครับ ถือว่าวันนี้คณะกรรมการของเราเห็นความสามารถของน้องแล้วความสามารถกับสิ่งของที่ต้องการเหมาะสมกันใช้ได้นะฮะก็เลยให้ไปนะครับมีอะไรอยากจะพูดกับทางบ้านหน่อยไหม
ค่ะก็ฝากติดตามชมผลงานของพวกเราด้วยนะคะ ก็พวกเราจะ รักษาวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่คู่ชาติไทยไปเรื่อยๆค่ะ
ไปเรื่อย
ๆติดต่องานเข้ามา
ติดต่องานที่ไหน
มีไหมเบอร์โทรศัพท์
โทรศัพท์
080 ค่ะ 5850900
เบอร์หนูเลยป่ะเบอร์หนูเลยป่ะผู้ชายคนไหนสนใจนะฮะ ผู้ชายจดแมม add ไลน์กันได้เลยนะฮะโอเคเอาวันนี้เราขอบคุณทีมตะเบงมานะครับขอบคุณครับ ของที่ได้ไปนะ น้องๆก็มีความสามารถ
ครับ
เขียนเข้ามาครับมาโชว์ในรายการของเรา
ครับ
อยากออกมาบอกว่าโชว์ทำได้แล้วหรืออะไรแล้วก็ว่ากันไปนะ
ครับ
มีความสามารถมีสิ่งของที่อยากได้บอกรายการเราได้
ครับได้เลยครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะดาราของท่านของเราวันนี้นะครับน้องเกรซกันเก้านะฮะคุณฟิวกิติวงศ์นะครับน้องเอี้ยมวัชพรนะฮะคุณอาร์ตสัจจาการนะครับท็อปดารณีนุชและคุณไทยเอกพันธ์ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับจากมาร่วมรายการของเรานะฮะ
น้องๆครับ
น้องๆด้วยวันนี้เป็นคณะกรรมการของเรานะครับจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์ครับขอบพระคุณครับ
พบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับเกมพันหน้าเอื้ออาทรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ